สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราก็จะมาสาธิตการเพาะเมล็ดผักไฮโดรโปนิกส์นะครับ เรา วัสดุอุปกรณ์ต้องใช้ครับก็จะมีกล่องนะครับ เป็นกล่องซุปเปอร์แวร์ก็ได้หรือกล่องพลาสติกอะไรก็ได้ที่เหลือใช้ของเรานะครับเอามา1กล่อง 2 เป็นกระดาษเช็ดชู่นะครับเช็ดชู่แบบนี้เราจะใช้ประมาณ2แผ่นนะครับ2แผ่นครับคู่ไปเลยนะครับและอย่างที่3ก็คือจะเป็นเมล็ดผักนะครับเมล็ดผักตัวนี้เลยนะครับ อย่างที่4นี่ครับ ไม้จิ้มไม้ตะเกียบนะครับ เอาไว้สำหรับจิ้มเมล็ดนะครับ เราจะเริ่มกันเลยนะครับอันดับแรกนะครับ เราก็ต้องเอาภาชนะเนี่ยเอา กระดาษเช็ดชู่นะครับ วาง ในส่วนพื้นที่เรียบๆนะครับแบบนี้ ถ้ามันเกินนะครับ ผมก็จะตัดออกเลยนะครับ ประมาณนี้ตัดออกกัน เอาให้พอดีของเรานะครับ จัดระเบียบให้เรียบร้อย จากนั้นเราก็จะเทน้ำเปล่าลงไปนะครับ ให้ชุ่มเลยนะครับ เขาชุ่มเลยนะครับ โอเค จากนั้นนะครับเราก็จะเทน้ำส่วนที่เราเทลงไปนะครับเอาออก เทออกให้หมดนะครับ โอเคเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะได้พื้นที่สำหรับการวางเมล็ดพันธุ์ประมาณนี้นะครับ จากนั้นเราก็จะมาวางเมล็ดพันธุ์กันนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มวางเมล็ดพันธุ์นะครับ วันนี้ผมจะเอา4,000นะครับ มีบัตเตอร์เฮดนะครับ เรดคอรัน กรีนคอรัน แล้วก็เรดปัตเตเวียนะครับ ก็เอาอย่างละ20 เม็ดนะครับเริ่มวางกันเลย ผมจะเข้าขาอะไรเข้าขาเดี๋ยวไม่เห็น นี่ครับ เราก็ค่อยๆวางเรียงไปเลยนะครับ การวางจะต้องวางหันหัวไปทางทิศเดียวกันนะครับ เวลาทำงานจะได้ง่ายหรือใครจะ วางอะไรก็ได้แต่ว่าจะยากนิดนึงครับ เวลาเราเพาะเอามาเพาะนะครับ ต่อไปจะเป็น เลสคอลอนนะครับ ตัวนี้นะครับ เลสคอลอนนะครับ เอา 20 เม็ดเหมือนกันนะครับ บัตเตอร์เฮดนะครับ ตัวนี้ นะครับ บัตเตอร์เฮด 20 เม็ดเหมือนกัน คือปลูกผมจะปลูกรอบละ 80 ต้นนะครับ ก็คือจะใช้กล่องประมาณ สัก 10 กล่องเป็นกล่องกุ้งนะครับ ก็จะเอาเผื่อนิดนึง เมื่อเราวางเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะเอาไปแช่ตู้เย็นนะครับ 24 ชั่วโมงนะครับ ก็คือ 1 วัน สมมติวันนี้ผมเอาเข้าประมาณสัก 6 โมงเย็น เดี๋ยวพรุ่งนี้ 6 โมงเย็นผมก็จะออกมาจากตู้เย็นนะครับ โอเค เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็ ไปใส่ตู้เย็นช่องธรรมดานะครับ ปิดฝาให้สนิทนะครับ แล้วไปแช่ตู้เย็นไปวางในห้อง ในช่องปกตินะครับ แล้วก็เอาไปแช่ไว้แล้วพรุ่งนี้นะครับ เราก็เอาออกมานะครับสำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราก็จะมาสาธิตการเพาะเมล็ดผักไฮโดรโปนิกนะครับ เรา วัสดุอุปกรณ์ต้องใช้ครับก็จะมีกล่องนะครับ เป็นกล่องซุปเปอร์แวร์ก็ได้หรือกล่องพลาสติกอะไรก็ได้ที่เหลือใช้ของเรานะครับ ประมาณ1กล่อง 2 เป็นกระดาษเช็ดชู่นะครับ เช็ดชู่แบบนี้เราจะใช้ประมาณ2แผ่นนะครับ 2แผ่นครับคู่ไปเลยนะครับและอย่างที่3ก็คือจะเป็นเมล็ดผักนะครับเมล็ดผักตัวนี้เลยนะครับอย่างที่4นี่ครับ ไม้จิ้มไม้ตะเกียบนะครับเอาไว้สำหรับจิ้มเมล็ดนะครับ เราจะเริ่มกันเลยนะครับอันดับแรกนะครับเราก็ต้องเอาภาชนะเนี่ยเอากระดาษเช็ดชู่นะครับวาง ในส่วนพื้นที่เรียบๆนะครับแบบนี้ ถ้ามันเกินนะครับผมก็จะตัดออกเลยนะครับ ประมาณนี้ตัดออกกันเอาให้พอดีของเรานะครับ จัดระเบียบให้เรียบร้อยจากนั้นเราก็จะเทน้ำเปล่าลงไปนะครับ ใส่ให้ชุ่มเลยนะครับ เขาชุ่มเลยนะครับ โอเค จากนั้นนะครับเราก็จะเทน้ำส่วนที่เราเทลงไปนะครับเอาออก เทออกให้หมดนะครับ โอเคเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะได้พื้นที่สำหรับการวางเมล็ดพันธุ์ประมาณนี้นะครับ จากนั้นเราก็จะมาวางเมล็ดพันธุ์กันนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มวางเมล็ดพันธุ์นะครับวันนี้ผมจะเอา 4,000 นะครับมีบัตเตอร์เฮดนะครับ เรดคอรัน กรีนคอรัน แล้วก็เรดบัตเตเวียนะครับก็เอาอย่างละ20 เม็ดนะครับเริ่มวางกันเลย มันจะขาวๆเดี๋ยวขาวๆเดี๋ยวไม่เห็น นี่ครับเราก็ค่อยๆวางเรียงไปเลยนะครับ การวางจะต้องวางหันหัวไปทางทิศเดียวกันนะครับ เวลาทำงานจะได้ง่ายหรือว่าใครจะ วางอะไรก็ได้แต่ว่าจะยากนิดนึงครับเวลา เราเพาะเอามาเพาะนะครับ ต่อไปจะเป็น เดสคอลอนนะครับ ตัวนี้นะครับ เดสคอลอนนะครับ เอา 20 เมตรเหมือนกันนะครับ บัตเตอร์เฮดนะครับ ตัวนี้ นะครับ บัตเตอร์เฮด 20 เมตรเหมือนกัน คือปลูกผมจะปลูกรอบละ 80 ต้นนะครับ ก็คือจะใช้กล่องประมาณ สัก 10 กล่องเป็นกล่องกุ้งนะครับ ก็จะเผื่อนิดนึง เมื่อเราวางเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะเอาไปแช่ตู้เย็นนะครับ 24 ชั่วโมงนะครับ ก็คือ 1 วัน สมมติวันนี้ผมเอาเข้าประมาณสัก 6 โมงเย็น เดี๋ยวพรุ่งนี้ 6 โมงเย็นผมก็จะออกมาจากตู้เย็นนะครับ โอเค เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็ ไปใส่ตู้เย็นช่องธรรมดานะครับ ปิดฝาให้สนิทนะครับ แล้วไปแช่ตู้เย็นไปวางในห้อง ในช่องปกตินะครับ แล้วก็เอาไปแช่ไว้แล้วพรุ่งนี้นะครับ เราก็เอาออกมานะครับสำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ